ค่ะสำหรับ Day สองนะคะปุ้ยก็มาขอแนะนำนะคะว่าเราจะ ไลฟ์เรื่องอะไรดีนะคะ ทุกคนไลฟ์เรื่องที่เราถนัดเลยค่ะ ทุกคนค่ะอย่างเช่นปุ้ยนะคะเป็นพยาบาลใช่ไหมก็จะไลฟ์ในเรื่องของเกี่ยวกับส่วนผสมต่างๆ คือมีความถนัดในเรื่องของส่วนผสมมากๆนะคะ ก็จะแนะนำเรื่องผลิตภัณฑ์บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ให้ส่วนผสมต่างๆ ให้ความสำคัญกับส่วนผสมว่านี้ช่วยอะไรอะไรอย่างนี้ คือเราชอบแบบนี้เราก็นำเสนอแบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็มีหลายๆ คนมาแชร์ไลฟ์เรา อันนั้นคือเกิดประโยชน์มากนะคะ ทุกคน ส่วนใครที่ถนัดอย่างอื่น เช่นนะคะ เป็นคุณแม่บ้านนะคะ ทอดไข่เจียวอร่อยมากเลย ทอดไข่ฟูอร่อยมากเลยนะคะ หรือสามารถเอ่อไปแหย่ไข่มดแดง <laughs> แหย่ไข่มดแดงนะคะ ซึ่งคนปกติเขาก็ไม่ได้ทำกันเก่งนะทุกคนนะ ไข่มดแดงอะ่ะ เออ ใครสามารถทำได้ไปแหย่ไข่มดแดงนะโดนไลฟ์นะคะ ไลฟ์สดทำเลยค่ะทุกคน เมื่อเราแบบทำแล้วแบบเราชินเราชำนาญทุกคนค่ะ แน่นอนมีคน เอฟ ซี มีคนติดตามแน่นอนนะคะ เออ แล้วก็ยังสามารถนะคะอาจไปทำคลิปทำอย่างอื่นให้เกิดประโยชน์ได้อีกเยอะเลยนะคะ เริ่มจากการไลฟ์เรานี่แหละนะทุกคนเนาะ อันที่อันที่สองนะคะ ออกกำลังกายก็ได้ค่ะ ออกกำลังกายหลายๆ คนมีปัญหาเรื่องส่วนเกิน ให้คนดูติดตามดูพัฒนาการของเรา วันนี้เรามีส่วนเกินตรงไหนที่เรากังวลออกมาไลฟ์เลยค่ะ อย่างเช่นมีปัญหาเรื่องต้นแขนใหญ่นะคะ มาเจอผลิตภัณฑ์อย่างนี้ค่ะทุกคนสมมติอ่าปุ้ยไปเจอผลิตภัณฑ์ฟิตนาวตัวนี้นะคะ มาช่วยแบบเฮ้ยออกกำลังกายได้ง่าย พกพาได้ง่ายขึ้นรถ หรือไปออกกำลังกายได้ที่ไหนพกพาไปได้เลย ก็พาคนออกกำลังกายกันทุกคนอัดนี่เลยค่ะ ไลฟ์ให้ดูเลยไลฟ์ให้ดูเลยออกกำลังกายง่ายมาก ทุกคนเราไม่ได้มาขายผลิตภัณฑ์ แต่เราทำให้คนติดตามนะคะ เราทำให้คนติดตามชีวิตไลฟ์สไตล์ของเรา ยังไม่จำเป็นต้องขายอะไรทั้งนั้นค่ะ ทุกคนขายตัวตนก่อน ให้รู้ว่าเราเป็นคนอะไรยังไง เราทำอะไรอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ให้คนเผือกก่อนอ่าให้คนสนใจคนเผือกเราก่อน โอเคปะนะคะ หรือสามนะคะ สอนการบ้านลูกก็ได้ค่ะ ใครมีลูกค่ะ สอนการบ้านลูกค่ะ ใช้เวลาไม่นานแค่ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเอง พาลูกคิดวิธีการแบบไหนอะไรยังไง เพราะส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ฝากลูกๆไว้กับคุณตาคุณยายนะคะนะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานฝากลูกไว้กับคุณตาคุณยายใช่ไหมคะทุกคน วันหนึ่งเรามีโอกาสดีมากๆเลย มีโอกาสได้สอนการบ้านลูก เออ ก็ง่ายๆค่ะ บวกเลขคูณเลขหรือบวกวิธีการที่เราสอนลูกใหญ่ลูกจำได้ง่ายๆ อันนี้ก็คือความสามารถนะ ทุกคนนะออกมาแชร์ออกมาไลฟ์ส่งต่อได้เลยนะคะ ทุกคนนะอ่ะอันต่อไปคืออันที่สี่การทำงานบ้าน การทำงานบ้านก็ง่ายมากค่ะทุกคนค่ะซักผ้าวิธีไหนซักผ้าแบบไหน จนเชื่อมต่อเข้ามาสู่ผลิตภัณฑ์ได้เลยในอนาคตนะจ้าทุกคนนะซักผ้าผ้ามีตั้งหลายแบบอะการดูแลผ้าบางคนก็ดูแลไม่เป็นด้วยซ้ำว่าต้องดูแลยังไง ทุกคนเชื่อไหมนะคะเออนะคะรู้แต่ว่าแช่แช่ซักซักงั้นน่ะเออเลือกยังไงล่ะผงซักฟอกเออเขา หรือนะคะทุกคนข้อห้านะคะ อย่างเช่นใครเป็นคอกาแฟเหมือนปุ้ยนะคะ คอกาแฟก็ต้องรู้วิธีการเลือกกาแฟนะคะ เลือกกาแฟแบบไหน กาแฟมีกี่แบบไลฟ์ได้เลยค่ะ ไลฟ์ได้เลยกาแฟมีกี่แบบ มีสายพันธุ์อาราบิก้า เออ มีสายพันธุ์อะโรบัสต้า หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วผลิตกาแฟออกมาจากที่ไหนอะไรยังไงไลฟ์ได้หมด เมื่อคุณมีความรู้เรื่องไหนเยอะ ก็ออกมาพูดได้เลย ออกมาแบ่งปันทุกคนได้เลย เมื่อเราพูดเรื่องไหนบ่อยๆ แล้วก็เกิดความจำ เกิดความชำนาญ แล้วเราก็จะยิ่งศึกษาหาความรู้ในเรื่องนั้นๆ เยอะขึ้นไปจนวันหนึ่งเราก็จะเป็นกูรูในเรื่องนั้น หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นได้เลย ทุกคนจริงนะคะ ทุกคนมีจุดที่แบบว่าเป็นของอะอยู่ในตัว ทุกคนมีของในตัว เพราะฉะนั้นต้องดึงออกมาดูนะคะ ทุกคนนะ โอเคไหม อันต่อไปค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจเอ่อแฟชั่น อ่า ก็คือข้อที่หก สามารถไลฟ์แบบขายแบบเสื้อผ้าได้เลยนะ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนมาขายก่อนหรอกนะคะ เอาเสื้อผ้ามือสองเรานี่แหละมาไลฟ์ก่อน มีคนดูไหมวันแรกไม่ต้องสนใจว่ามีคนดูกี่คนค่ะทุกคนค่ะ เป็นการฝึกฝนตัวเอง ถ้ามีคนดูก็โคตรขอบคุณมากๆ จะมีหนึ่งคนสองคนหรือหลายคนก็แล้วแต่ค่ะทุกคนค่ะ ออกมาไลฟ์เลยเสื้อผ้าเราเนี่ย ตัวไหนที่ใส่แล้วสองครั้งสามครั้งเราไม่ใส่แล้ว ไม่ต้องยังไม่ต้องลงทุน เอาเสื้อผ้าที่เรามีอยู่แล้วเราไม่ใช้แล้วนะคะ เอาออกมาไลฟ์ขายลดราคาได้เลยค่ะ ช่วงนี้เลยยิ่งเป็นช่วงโควิดอยู่แล้วด้วยนะคะ ทุกคนอะไรที่มีอยู่ในมือไม่ใช่ให้ขายของเก่ากินนะ แต่หมายถึงว่าอันไหนที่เราไม่ใช้แล้วอาจจะเกิดประโยชน์กับคนอื่นเก่าเราใหม่คนอื่นนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ ง่ายมากสำหรับการที่จะออกมาไลฟ์นะคะ ในสไตล์ของเรา แล้วก็ในสิ่งที่เรามีในมือด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสิ่งที่ฝากไว้สำหรับไลฟ์ที่สองจ้ะ